พี่พวงก็พูดคุยอะนะเป็นตัวแทนของหนูแหละคุยกับแอดสีวันพอดีก็แอดคณะหมูกรอบเข้ามาเนาะหนูก็ลงพอดีไง <laughs> อ๋อเหรอ <laughs> นี่พี่พวงก็ใส่สองอันเลยนะทดสอบเนี่ยวันนั้นเอาให้เจ้านายโอเค <laughs> พูดหักอ๋อพูดทักพี่พวงพี่เมย์อยู่อ่ะตอนหลังพี่พวงเห็นขึ้นแต่ตอนแรกอ่ะ ตอนแรกที่หนูลืมไมค์นั่นแหละเออไม่ทักพี่พวงก็กระโดดอ่า ไม่พี่พวงก็พูดกับแอดมาเออแอดเมย์บอกว่าแอดเมย์บอกว่าเดี๋ยวจะเอาร่างไปนะอีกสามวันออกบอกไม่ต้องไปบ้านนี้เป็นบ้านรองของแอดพวงแก้วเองก็เลยพูดเปิดใจกันไงก็เลยพูดเปิดใจกันตรงนั้นอ่ะ ไม่รู้พี่พวงก็สงสัยนะแอดแอดไม้ แอดไม้สงสัยนะ เออแอดเมย์สงสัยน้องหนูอ่ะอ่าติววิชาอยู่สงสัยสอบอยู่หลังบ้านกันสอบ สอบเรื่องไอ้น้องเล่นั่นแหละเออประมาณเนี้ย ไม่รู้อ่ะน้องน้องหนูลืมเอาไม้เปิดไฟเพิ่งถึงบางอ้ออันนี้เพิ่งถึงบางอ้อนี่แหละ อืม โอเคทักน้องหนูทักพี่พวงใช่ทัก <laughs> โอเค ไลฟ์นี่ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าน้องหนู ไอ้ตรงนี้ครึ่งชั่วโมงเนาะอันนี้ครึ่งชั่วโมงนะพี่พงษ์ก็จะเปิดจนจบเลยอันนี้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครึ่งชั่วโมงเลยเนาะก็จะใกล้จะจบแล้วอ่ะพี่พงษ์ก็ดูตรงนั้นได้ยี่สิบนาทีเหลืออีกสิบนาที <laughs> ถ้าคนที่เข้ามาค่ะแต่ไม่มีใครได้ยินเออใช่ไม่ได้ยินนี่พี่พงษ์เหมือนกันไม่ได้ยิน เออก็ลืมตัวเองลืมเอาไมค์มาด้วยอ่ะเนาะนั่นยายน้องมาแล้ว <laughs> ยายน้องไม่สาธุอะไร เออเยี่ยมมากเอาไลฟ์ของน้องหนูอะนะมันได้ครึ่งชั่วโมงฉันแนะนำให้เธอขึ้น อี พี นั่นแหละ ยายน้องไปขึ้น อี พี ไปไปดูยอดวิวนี่ได้ได้ตึมกว่าไอ้นั้นไหม ยอดวิวกับยอดชั่วโมงเธออันไหนเยอะกว่ากันฉันสงสารเธอนะนั่งตะบี้ตะบันทั้งสองชั่วโมงพูดคอแหบคอแห้งอะนะเออ <laughs> ยายน้องสวัสดีค่ะเดี๋ยวเมื่อคืนนี้ไปอยู่กับกับน้องหนูลืมเปิดไมค์ซะเพื่อนจ๋าฉันก็บอกว่าเพื่อนจ๋าฉันก็บอกว่าอ่า น้องหนูไม่ว่างมั้งติววิชาอยู่หลังบ้านที่ไหนได้นางลืมเปิดไมค์เอาไมค์มาแล้วลืมเปิดไมค์เออ ตะบี้ตะบันพูดนี่นั่นแหละ <laughs> ไอ้น้องเธอต้องเอาประกอบเลยถ้าเธอเหนื่อยอ่ะไม่ต้องพูดเอาของน้องหนูอ่ะแล้วก็พูดเราเป็นครั้งๆไปอ่ะ ไม่ต้องไปปั้นหน้าอยู่หน้าไลฟ์หรอกตอนนี้พี่ยูรู้แล้วแหละว่าเราเป็นเจ้าของช่องอ่ะนะอยู่ด้วยกันตอนนี้นะหกร้อยล้านดวงตานะของเนี่ยขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ อ่านั่นว่าอยู่ <laughs> ว่าพูดกับใครก็ไม่รู้ไม่คุยด้วยเออใช่สิ พี่ผมก็คุยกับแอดเมแอดเมนั่นแหละจะรู้เหรอว่าน้องหนูพูดด้วยอ่ะเออ อืมก็ก็ช่วยน้องไปทางอ้อมเนาะ <laughs> ไอ้น้องเงียบทำไมอ่ะไม่พูดต่อ เธอไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องตอนเนี้ยฉันใส่ชุดเมื่อคืนนี่อยู่นะฉันไม่ได้อาบน้ำเลยจะบอกให้ <laughs> บ้านนี้ใกล้จะเส้นชัย ยังหรือยังคะพี่พวงอ๋อยังอ๋อบ้านนี้ใกล้ถึงเส้น ชัยหรือยังเออต่อเหลือสองร้อยหกเนี่ยถ้าผ่านไปนี้ก็เหลือร้อยกว่าแล้วน้องหนูนี่แหละพี่พวงก็จะรีบขึ้นนะหัวเราะมากากๆ <laughs> เออนั่นแหละ ไปบวกให้กันแล้วเอาบ้านนี้ใส่ channel ด้วยเด้อใส่ วี สอง นะใส่ channel ข้างหลังด้วยใส่ วี สอง channel ด้วยเพื่อน เอาไปใส่ channel แล้วเขาจะได้บวกให้เธอโอเคป่ะ ฉันมาอีกเจ็ดนาทีฉันจะลงอ่ะเดี๋ยวเอาของน้องหนูจบก่อนเอาของน้องหนูจบแล้วฉันก็จะลง ให้เต็มเต็ม <laughs> มีนะ <laughs> อย่าเลยอย่าเลย ฉันอะฉันอาบน้ำช่วงบ่ายเว้ย <laughs> พี่พวงตอนนี้พี่อยู่แอปติดต่อให้ใหม่แล้ว แอปนี้สวน่าจะทำคลิปงานอะไรคลิปงานอะไรเหรอสวน่าจะ ทำคลิปงานค่ะโอ้อะไรเหรองงน้องหนูทางหลังบ้านพี่พวงไม่เข้าใจอันนี้ พี่พวงตอนนี้พี่อยู่แอป ตัดต่อให้ใหม่อ๋อเหรอ แอปตัดต่อให้ใหม่เหรอที่ยายน้องพูดใช่ไหมยายน้องใช่ไหม ใช่ไหมตัวนี้ใช่ไหมแล้วเขาเถอะพี่พวงโอเคโอเค